Kia mu jan podom um pat liang long kini kang da yier kang. Mu pandemic เวียกก็ slow แล้วไม่เจออ่าเอียริไกลวยอันนี้เลี้ยงปัดเด้อกมุยที่มันจะดอมปัดหาเด็กปัดลาไม่เจอเริ่มส่วนกับบันมาเนาะจักกีละอันยัดแรงก็อ่าตรึกดึกนั่น so ยัดเลี้ยงปัดกีละยังส่วนกับบันมายังปวดกับบันมานี่ไม่กลอกอ่ะไม่ชี้กะกีอ่ะนี่โอเดอร์ดีอ่านี่เป็น Saengxay อยู่ซีแอตเทิลอ่า pandemic อยู่ซีแอตเทิลมันก็ยังมีโควิดหลายโพดเวียกเขาบ่ได้เฮ็ดหลายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่แหละเห็นได้ยิงมันสิบปลายตัวเลียปัดกินได้ไหมน้ำโลยน้ำปัดปัดกิเอ๊ะน้ำโลยต้องมาหนอนนี่เออมาเจ้านี่ต้องเจ้านี่เตปาตลอเขาโนเรื่อยนั่นทั้งมาโนนะเมื่อท่องตะเมื่ออ่าสาวสองสาวสามดอนรถท่งเวลาน้องก็เยอะเฟียอัพโนเตอันเมื่อเวลาจุเลี้ยงเอียร์จุเลี้ยงปัดก็สบายนี่ไม่ชั่วเลี้ยงมือก็เอียร์มือก็ดอโอมันก็ดอโองอ่า neighbor complain so เลี้ยงมือก็ดอโอจะกี่แล้วแต่เปิ้น clean โนตื้อนะกี่เวลาทั้งหมดอมหูดเนาะอมหูดเนาะนี่พอเนาะยักษ์หูอูอะเลี้ยงปัดเลี้ยงเอียร์อะไรละมากท่านเออเวียกเอาพอเปิ้น take care เนาะนี่นี่ตากันนี่ยัดน้ำไว้ได้ไหมอ่าคือเมื่ออ่าพญาติกียัตตะกลางเออเวียกอาทิตย์ละเมื่อมือสองมือเราไม่เจอเลี้ยงปัดเลี้ยงเอียนี่แหละเอียร์กมุปรีบีละเอียร์เมืองลาวอีละนี่นะวันนี้มงเดือนสามนี่ก็เปลี่ยนก็กี่ก็ซึมสโคมปีบนกี่นี่เพราะว่าก็อ่ายักปัดกี่โหยักปัดยักเอียร์กี่นี่ เดือนสามนี่ซึมเอียร์ซึมสโกมปีร์กี้เนอะอันประการเรายาเมื่อละยักหรือไม่ยักปัดยักเอียร์กี้ ลาอยู่น้องหูดเนาะนอสก็ เนาะ ปุ้งนั่นได้.